สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่านำเสนอรถกระบะหล่อๆนะคะ เป็นรถ Mitsubishi Triton ค่ะ ปี สิบสอง นะคะ คันนี้นะคะ ราคาสูงหน่อยค่ะทุกท่าน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท เป็นราคาที่ผู้ขายตั้งไว้ ถ้าท่านใดสนใจก็ลองต่อรองกันดูนะคะ รถกระบะปี สองพันสิบสอง เกียร์ธรรมดาค่ะ เครื่องดี แอร์เย็น ไม่ชน ไม่น้ำท่วมนะคะ รถอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ นี่เป็นสภาพของภายในนะคะ เบาะหนังค่ะ กระจกไฟฟ้านะคะ ราคาอาจจะสูงไปสักนิดนะคะ ถ้าท่านสนใจท่านก็ลองคุยเจรจาต่อรอง ให้เป็นที่พึงพอใจก่อนตัดสินใจนะคะ เลขไมล์ สองแสนหกพัน กิโลเมตรค่ะ รถกระบะสีดำลงแม็กแล้วนะคะ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท สนใจโทรต่อรองหรือนัดดูรถมีเบอร์โทรคนขายอยู่ใต้คลิป รถอยู่ใกล้กับโรงพยาบาลแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ แอดมินใส่ข้อมูลต่างๆให้ตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ